นั่งหลับตาเจริญสมาธิพรากันนะจ๊ะหลับตาของเราเบาๆหลับตาเบาๆสบายๆ ทำแจ้งเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะแล้วก็หยุดใจไปที่ศูนกลางกาย ฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะในระดับทินเหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะเราจะกำหนดบริกรรมนิมิรหรือนึกถึงภาพ ดวงแก้วใสๆหรือพระแก้วใสๆเป็นบริกรรมนิมิตรเป็นที่ยึดที่เกาะฝังใจของเราก็ได้เอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะเป็นจุดเริ่มต้นเพื่อให้ใจของเรานะ่ อยู่ภายในกลางกายของเราคือเราเคลื่อนย้ายใจของเราจากทีปิ์ผูกพันติดยึดกับคนสัตว์สิ่งของมาอยู่กับดวงใสใสหรือองค์พระใสใสยอย่างนี้ใจจะได้คุ้นเคยกับภายใน แต่พอถึงเวลาจริงๆงเมื่อใจหยุดนิ่งได้ถูกส่วนแล้วภาพเหล่านี้ก็จะหายไปเองเพราะว่าหมดความจำเป็นแล้วนึงจะเป็นภาพที่เราสมมุติขึ้นมานึกขึ้นมาจะด้งง่ายต่อการ วางใจไว้ในศูนย์กลางคายฐานที่เจ็ดไว้อยู่ประมาณนี้นะก็ต้องมีเครื่องหมายเป็นดวงใสๆขนาดเล็กใหญ่ของดวงใสหรือองค์พระข็้าแล้วแต่เราชอบขนาดไหนเราก็เอาขนาดนั้นนะจ๊ะ แต่สำหรับบางท่านที่นึกเป็นภาพแล้วมันอดที่จะเค้นภาพไม่ได้หรือนึกไม่ออกนึกระปวดศีรษะไม่สบายกายไม่สบายใจอย่างนั้นก็ไม่ต้องไปนึกเป็นภาพให้วางใจทำความรู้สึกไว้กลางท้องของเรา อย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะวัตถุประสงค์ที่เรานึกเป็นภาพก็ดีหรือวางใจนิ่งเฉยก็ดีต้องการให้ใจกลับมาอยู่ที่ตั้งเดิเดมภายในเพื่อให้มันหยุดให้มันนิ่งหลังจากที่มันวิ่งมาหยุด มานานแล้วนะีไปในเรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวันทำให้เราไม่พบกับความสุขที่แท้จริงดังนั้นเราก็ต้องมาฝึกใจให้หยุดนิ่งๆอยู่ภายใน ฝึกไปเรื่อยๆนะลุงนะฝึกไปเรื่อยๆอ,อย่าไปท้อหรือเลิกเลิกไปกลางคันกันซะก,ก่อนอย่างนั้นแะทำความเพียรไปเราต้องยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ธรรมดาเป็นคนธรรมดาไม่ใช่เทวดา เพราะฉะนั้นฝึกใหม่ๆม,มันก็มีฟุ้งบ้างมืดบ้างเมื่อยบ้างเบื่อบ้างท้อบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาก็อย่าไปทิ้งให้ทำความเพียรันต่อไปละ บางทีเรานั่งไปแล้วเนี่ยดูเหมือนว่ามันไม่ก้าวหนะ้าซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่การที่เราไม่ทำสิถึงจะเรียกว่าไม่ก้าวหนะ้าแต่ถ้า,าลงมาฝึกกันไปทุกทุกวันเนี่ยมันก้าวไปข้างหน้าทั้งนั้นแหละแต่มันอาจจะช้าหน่อยการที่เราค่อยๆเดิน ถึงมันช้าแต่ก็ถึงเป้าหมายแต่ถ้าเราไม่เดินมันก็อยู่กับที่มันก็ไปไม่ถึงเป้าหมายก็แปลว่าถ้าเราไม่นั่งฝึกใจให้อยู่ภายในก็คือการไม่ยอมเดินนั่นเองมันจะไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างไรเราต้องฝึกนะจ๊ะเราถึงจะสมหวังในชีวิต คือการได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริงซึ่งมันมีเพียงประการเดียวคือหยุดกันนิ่งอัติสันติปรังสุขขังความสุขได้จากการหยุดนิ่งอย่างเดียวหรือสุขอื่นที่นอกจากการหยุดนิ่งไม่มีก็แปลว่าเราจะไปหาความสุขจากที่อื่นแล้วก็จากคนจากสัตว์สิ่งของ มันไม่มีไม่เจอไม่มีไอ้ที่ไม่เจอเพราะว่ามันไม่มีซึ่งผู้ฉลา,าดนะมีปัญญาเขาก็จะไม่เสียเวลาไปกับการไปหาในสิ่งที่มันไม่มีเพราะสิ่งที่มีมันอยู่ที่เดียวนะคอหยุดกับนิ่งหยุดภายในไปนั้นฝึกไปเรื่อย ็นไม่เห็นมันก็ไม่เป็นไรล่ะฝึกไปแต่ฝึกไปเรื่อยๆไอ้ไม่เห็นน่าเป็นไม่มีต่างธรรมาชาติเรื่อ็ๆถ้าเรามีความเพียรทำอย่างต่อนเนื่องสม่ำเสมอถูกหลักวิชาคือวางใจพอดีพอดีเดี๋ยวก็สมหวัง พอดีเนี่ยสังเกตใจความพึงพอใจสมมติเราหลับตาแล้วก็วางใจนิ่งนิ่งทำความรู้สึกว่าอยู่ภายในแล้วเราก็ปรับออกสังเกตว่าแค่ไหนเราจะรู้สึกว่าเราพึงพอใจแม้ว่ามันมืดคือนิ่งจินกลางความมืดด้วยใจที่ เป็นปกติไม่ทุกข์ไม่เดือดเนื้อร้อนใจไม่ว่าจะมืดเพียงใดก็ตามอย่างนี้ถูกหลักวิชาแล้วลละ,ละใช้ได้ให้นิ่งต่อไปอย่างนั้นเรื่อยๆนิ่งไปเรื่อยๆ,น,ๆนุ่มๆุจะภาวนาสัมมาอรังสัมมาอรัง หรือไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไรสำคัญที่เราต้องประคองใจบางท่านถนัดในการภาวนาและสื่อกระทภาวนาแล้วเหมือนมีกัลยาณมิตรมีเพื่อนคอยประคับประคองให้ใจอยู่ในตัวอย่างนี้เราก็ภาวนาไป ต่บางคนบอกอยากอยู่เฉยๆสบายกว่า <_ A> ก็ให้อยู่เฉยๆนะจ๊ะอยู่เฉยๆถ้าเมื่อยเ้วก็ขยับถ้าฟุ้งล้วก็ไปเยอบเปลือกตาสักนิดหนึ่งปืบปือตาถ้ายังไม่หายก็ลืมตาเลยแต่ถ้าหากว่าปืบปือตาแล้วหายแล้วก็อยู่ในระดับขนาดนั้นแล้วก็ค่อย วางใจเบาๆมันฝึกกันไปทุกอริยาบทอย่าฝึกเพียงอริยบทเดียวเฉพาะอริยบทนั่งเราก็ต้องฝึกไปให้ได้ทุกอริยบทจะยืนเดินนอนแล้วก็ทำไปด้วย แม้เราจะต้องทำภารกิจประจำวันเนี่ยต้องทำมาหากินต้องเรียนหนังสือหนังหาเราก็สามารถฝึกกัเนไปได้ฝึกได้บางคนทอดพระท้องโกไปด้วยเนี่ยแล้วก็ภาวนาสัมมาหลังใบทอดไปไมีโยวันหนึ่ง,งวันแห่งความสมรัตนาเลยใจมันนิ่ง ไปเห็นในตอนนั้นก็มีไฉะนั้นให้ทำความเพียรนะลูกนะฝึกขึ้นไปเรื่อยๆเรามาเกิดเพื่อการนี้แหละมาทำระนิพพาในให้แจ้งโดยเริ่มต้นหนังหยุดนิ่งให้เป็นแล้วก็เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราสิ่งอื่นไม่ใช่เลย เมื่อเรารู้ว่าพระรัตนตรัยอยู่ในตัวโดยเริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดโดยวิธีหยุดนิ่งเรามีความรู้อย่างนี้ถึงถือว่ามีบุญมากแล้วเลยจากนั้นก็นเลยแต่ความเพียรพยาพยามพยายามฝึกไปแล้วก็ปรับใจไปด้วยทำไงรู้สึกมันจะพอดีแม้มืด ก็มีความสบายไม่เดือดเนื้อล้อนใจกใ็รักษาอารมณ์นั้นเรื่อยไปเลยความรู้สึกอย่างนั้นก็เรื่อยไปจนกระทั่งมันก็จะนิ่งเนงนานขึ้นแต่มันก็ยังมืดอย่างเดิมนิ่งนาน,แต,นแต่ว่ามืดแต่ว่านิ่งน,น,น่มลักขนานก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเรื่อยๆ เราดูเหมือนว่าเวลาหนึ่งชั่วโมงสมมติอย่างนั้นนะจ๊ะแต่ก่อนนั่งเรานั่งไปรู้สึกว่าโอ้ใช่มันมันยาวนานอย่ไรเมื่อไหรจะถึงชั่วโมงสักทีนึงแต่ถ้าเราวางใจเป็นนิ่งๆนุ่มๆนานขึ้นมีควานมรู้สึกเวลาหมดไปเร็วแต่มันก็ยังมืดอยู่ อย่างนั้นก็ถือว่าก้าวหน้านะจ๊ะถือว่าดีกันเยอะก็ให้ดีใจไว้เถอะเ่อเราทําถูกหลักวิชาแล้วแหละทําต่อไปอีกนิง่นงนมนานความรู้สึกเวลาหมดไปเร็วหรือบางช่วงรู้สึกบางส่วนของร่างกายหายไปมือมึเท้ามึงขามึงศีรษะมึง แม้บางส่วนหายไปนะก็แสดงว่าใจเราเริ่มรวมแล้วไอตรงไหนบริสุทธิ์ก่อนมันก็จะหายไปก่อนก็ค่อยๆบริสุทธิ์ไปเรื่อยๆอย่าไปตกใจบางคนมาฝึกใหม่ไม่เคยคุ้นกับประสบการณ์อย่างนี้พอส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายหายไปเลยกลัวเลยลืมตา จนหาเสียดายแต่ก็ไม่เป็นไรเราไม่คุ้นเคยกับประสบการณ์อย่างนี้ดังนั้นก็มีข้อแนะนำว่าให้ทำเฉยๆอย่าลืมตาอย่าขยับตัวแล้วไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นปล่อยมันไปทำเฉยๆแล้วก็นิ่งอยู่ที่เดิมมันก็ค่อยๆขยายส่วนที่หายไปเพิ่มขึ้นจนกระทั่ง หมดไปทั้งตัวเลยตอนนี้ก็อย่าไปตกใจจนกทั่งลืมตาและก,กลัวในการฝึกขอยืนยันว่าไม่มีอันตรายอะไรมีแต่สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นตามมาในภายหลังเมื่อตัวหายไปเนะี่ยบางคนตัวยืดก็มียืด เสร็จตัวเรามันสูงก็จะไปตกใจนะจ๊ะทําเฉยๆนิงน่งๆบางทีตัวย่อลงมาเหมือนจะติดพื้นนั่ก็ยังเฉยอีกบางทีมันออกไปทางข้างไปทางกว้างๆบางท,งทีก็พองๆทนังตัว เราก็ยังคงเฉยๆอยู่อย่างเดิมไปละบางทีตัวโยกโครงก็ทำเฉยๆอย่าไปสนใจแล้วก็อย่าไปเพลินกับความโครงนั่นนหะคืจะไปคล้อยตามแต่ไม่ฝืนทำเฉยๆเดี๋ยวมันก็หายมันไปเองแหละเฉยๆนิ่งๆไปสบาย ทำเป็นกรธแล้วไม่ชี้เฉยๆบางทีก็เหมือนคนลุกสู้ซะโอ้ปากใจเต้นตึกตักแรงตา่างมาาแจะมันเป็นบางคนนะไม่ใช่ทุกคนก็ยังเฉยๆอีกพูดาง,งา่งยๆว่าเฉยในทุกๆประสบการณ์ไม่มีอันตรายบางคนใจเต้นก็จะเป็นโรคหัวใจไม่ใช่ เฉยๆบางทีคนลุกสู้กันมาแล้วก็มีวิญญาณอะไรมาทำให้เราคนลุกก็ไม่ใช่เฉยๆทำมันทำเป็นแร้วไม่ทีแต่แปลว่าการฝึกเริ่มก้าวหน้าบางทีตัวเหมือนเบาลอยลอยไปพอตัวลอยอาการอย่างนี้เราไม่เคยเจอกลัว บางคนเอามือจับอาสนะสันเน้นเอามือควานหาพื้นหรือบางทีลืมตาอย่างนั้นก็ไม่ถูกหลักวิชาอาการที่เกิดขึ้นถือว่าเราเริ่มมีสมาธิอ่อนๆเข้ามาแล้วล่ะบางทีตัวลอย,อยจริงๆนะลอยจากพื้นไปจริงๆก็มีแต่ว่า เป็นบางท่านมันลอยขึ้นไปเขาเรียกว่าอุเพงกับปิติแล้วก็เฉยๆแต่มันไม่รู้ไม่ที่ไปนิ่งๆบางทีน้ำตาไหลอย่างเงี้ยแล้วก็เอ๊เราก็ไม่ได้กลุ่มใจอะไรไทำไมน้ำตามันไหลนั่นก็คือน้ำตาเย็น เกิดไป็นความบิติที่เราอาชนะนิวรนได้ในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นอ,ะ,อะไรที่เกิดขึ้นอย่างนี้หรือนอกเหนือจากนี้ให้ทำเฉยๆเพราะเรามุ่งไปที่หยุดนิ่งหยุดเป็นตัวสำเร็จเรากำลังต้องการการหยุดนิ่งส่วนอาการอะไรต่างๆนั้นนะ เราอย่าไปสนใจมันแต่ว่าอาการเหล่านี้ก็คือเครื่องบ่งบอกว่าเราฝึกได้ก้าวหน้าขึ้นสมาธิเริ่มมากันอย่างอ่อนๆแล้วลนะเหมือนเริ่มเหยียบชาญของสมาธิอยู่ขอบขอบกันแล้วลนะขอบของสมาธิทีนี้เราก็ยังนิ่งอยู่อย่างเดิมไปเรื่อย เดี๋ยวความมืดน่นะมันก็จะค่อยๆสว่างขึ้นบางคนก็เห็นมันจุดเล็กๆใสๆเหมือนดวงดาวในอากาศที่เราเคยลืมตาเห็นบนท้องฟ้าในยามราตรีของเดือนที่มืดนั่นเห็นจุดสว่างก็ให้นิ่งอย่างเดียวนะจ๊ะนิ่ง ก็ทำเฉยๆเลยแหละหรือบางทีมันแสงมันแวบมาจากด้านซ้ายบางด้านขวาของดวงตาเรารก็ไม่ต้องไปจำเรื่องดูหรอกทำเ็นรู้แล้วไม่ชี้ทำเฉยๆหรือบางทีเหมือนใครเอาไฟมาส่องหน้าหรือคล่ามันใครเปิดไฟไว้ในห้อง ทั้งทั้งที่ตอนที่เราเริ่มนั่งเหมือนมืดจะไปลืมตาแล้วจ้ทจะทำเฉยๆจะเป็นคนช่างสงสัยให้ทำเหมือนหุ่นยนต์ที่ไม่มีมันสมองไม่ต้องไปวิเคราะห์วิจัยวิจารณประสบการณ์พอถึงขั้นนั้นขั้นนี้แล้วเรื่องแรงต่างให้ทำตัวเหมือนนักเรียนอนุบาล แม้ตัวจะเป็นผู้ใหญ่เต่ใจให้เป็นเด็กให้อินโนเซนต์เด็กซึ่งไม่มีความรู้อะไรมากมายทำเฉยๆไปหรือบางทีมันหล่นวุบลงไปอาจจะทำให้เราผวาบ้างก็ช่างมันเฉยๆทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วเนี่ยมันเป็นสัญญาณว่าเราก้าวหน้า ในการทำสมาธิสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปในทุกๆประสบการณ์ที่เป็นอย่างนี้หรือนอกเหนือจากนี้คือเฉยๆเนี่ยร,รู้แล้วไม่ชี้เหมือนกับผู้ที่เจนโลกผ่านโลกมามากเมื่อมีลาบเสื่อมลาบมียัดเสื่อมล้วมีคนร้อนเติญนินทามีสุขมีทุกข์ใจก็เป็นปกติ เรองทำอย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเกิดขึ้นมามีอาการดังกล่าวเราก็เฉยๆหรือบางทีมีภาพนิมิตท,ที่เลื่อนลอยที่ครูบาอาจารย์แนะนำว่าอย่าไปยึดอย่าไปติดนิมิตเป็นภาพนารกบงัสบงสวรรค์บังเทพบุตรเทพทิดาบ,บางังอะไรต่างๆตลัด สมาธิระดับนี้มันยังไปเห็นนลกสวรรค์ยังไม่ได้แต่ภาพเราน้นมันฉายขึ้นมาให้เราเห็นเพื่อจะบอกให้เรารู้ว่าจิตเรามันยังไม่บริสุทธิ์เหมือนเป็นกระจกเงาสะท้อนให้เรารู้ว่าใจของเรายังไม่บริสุทธิ์สมบูรณ์ ภาพนิมิตรตรงนี้และที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่าอย่าไปยึดอย่าไปสนใจเพราะว่ามันไม่ใช่ของจริงจังอะไรรวมทั้งภาพนิมิตที่เราสมมุติเป็นดวงใสหรือองค์พระจะไปถึงเวลามันหยุดนิ่งแล้วก็ทิ้งไปแต่นิมิตที่เราไม่ได้ติด แต่เวลานิ่งสนิทนิมิตก็มาติดเราเป็นของจริงที่อยู่ภายในนั้นมันอีกแบบหนึ่งมันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเก็ะจะนนั้มีอะไรให้ดูเราก็ดูไปดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆเดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นอ่าลองทำดูนะลูกนะลองทำนิ่งๆ